เท่นะฟอร์มแกเท่นะแล้วพอมาชิ้นนี้ก็แบบว้าวอยู่อ่ะพอมันเป็นตัวคิวปิดเรื่องของไอเดียเรื่องของ story งานผมว่ามันน่าประทับใจแบบ มากเลย
ก็จริงๆก็ต่างคนต่างเนื้องานอยู่แล้วอะ แล้วก็ เราก็ชื่นชมกันอยู่แล้วก็ตึงนะ ใช่แบบคือลายเส้นของเขามีการยัดดำมีอะไรอย่างเงี้ย skill เขาสูงใช่ครับ ถ้าถามผมก็ ผมคิดว่า ชิ้นที่ผ่านมาเขาตึงกว่า อืม ใช่
ทำผม drop ไปเลย <laughs> ผมแบงค์นะครับ AKA Kobar ก็ยังมันอยู่นะถ้าทำชิ้นเล็กๆก็สนุกดีเหมือนกัน ก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะ A5 A6 มันอยู่ที่รูปแบบที่เราจะได้ทำ พี่ Demonixboy
ต้องกระซิบด้วย
ก็มีนะ ก็ระดับหนึ่งเลยอ่ะผมก็ตอนทำแบบผมก็ไปคิดถึงพี่บาส พักใหญ่ๆเลยแบบแกก็จะชอบวาดกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เท่นะฟอร์มแกเท่นะแล้วพอมาชิ้นนี้ก็แบบว้าวอยู่อ่ะพอมันเป็นตัวคิวปิดเรื่องของไอเดียเรื่องของ story งานผมว่ามันน่าประทับใจแบบ มากเลย ทำผม drop ไปเลย <laughs> รอบนี้ไม่มีนะผมไปคิดถึงพี่บาสซะส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าแบบถ้าอย่างน้อยอะถ้าเราได้ชอบวาดกะโหลกแล้วอะเราก็ หาลูกเล่นหลายๆแบบมาเล่นกับมันดูบ้างให้มันรู้สึกสนุกขึ้น ดูให้มัน ใส่ใจกับมันขึ้นอะไรเงี้ยครับ กะโหลก อย่างเดียวเลยน่าจะเป็นของเรื่องฟอร์มของตัวกะโหลกเองเลยแบบแล้วก็ยืดดัดมันแล้วก็เหวี่ยงไปด้วยความแบบรู้สึกว่ามันเท่อะแค่นั้นเลย ใช่ใช่ก็เลยแบบมันก็จะเป็นความรู้สึกที่เราไปคิดถึงเขาอยู่ว่าเนี่ยถ้าพี่บาสได้ทำ feel เนี้ยได้ทำฟอร์มเนี้ยมันน่าจะ เท่เลย ได้หมดเลยนะผมเหมือนพอมันมีผมจะมีเรื่องของพวกตาที่มันทะลักออกมาด้วยแล้วก็ เส้นสายที่มันเหวี่ยงได้มันสามารถดัดหน้างานได้หมดเลย ก็พักใหญ่เลยนะผมว่าจะสักข้างๆพี่บาสนานๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแกเหงาไง
จะบอกว่าพี่ฟ้าสั่ง
<laughs>
ใช่ไหม
ไม่ก็แบบว่าทำกันเรื่อยๆแหละผมว่าสนุกดี
กลัวเขาเลย
เมื่อพอเจอของแกก็หวั่นอยู่นะทำผม drop ไปเยอะเลย <laughs> ก็สู้ๆครับพี่ เฟียว ฝากงานของ Kobar แล้วก็ Demonixboy ด้วยนะครับ
โอเค
ใช่เหรอ เมื่อกี้พูดเบาไม่ได้ยินแล้วโดมินิกบอยโดมินิกบอยโดมินิกบอย ขับไอ้นี่มาแล้วมัสแตง
สวัสดีครับผมบาส Demonixboy ชิ้นนี้หรอก็ สบายๆเหมือนที่เคยทำมาครับ ใช่ไม่กดดันตัวเองอะไรทั้งนั้น ครับเจอ Kobar ครับ แบงค์ Kobar จริงๆก็ ผมก็จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนแล้วกันว่า อยากจะออกแบบอะไรอะไรเงี้ยจริงๆไม่มีผลนะ ผมจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนอันดับแรกใช่ ว่าเราอยากจะนำเสนองานแบบไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ครับแบงค์เขาจะเขียนงานอะไร ที่เป็นหมายถึงว่า อารมณ์ตามใจเขาอะ งานเขามันจะคาดเดาไม่ได้อะ บางวันเขาจะเขียนแบบนี้เขียนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันจะเป็นแบบนั้น ครับ ก็ตึงนะ ใช่แบบคือลายเส้นของเขามีการยัดดำมีอะไรอย่างเงี้ย skill เขาสูงใช่ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้าถามผมก็ ผมคิดว่า ชิ้นที่ผ่านมาเขาตึงกว่า ใช่ ชิ้นเนี้ย ผมทำเป็น figure ครับแบบ ฉีกจาก3ชิ้นที่ผ่านมาหน่อยชิ้นเนี้ย ผมทำเป็น figure ซึ่งอยาก ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือดูมีการขยับ ขึ้นมาโดยที่มันหักเลยอ่ะครับผมมันจะเป็นชิ้นนี้ให้มีความแบบแตกต่างจากชิ้นเดิมๆไปเลย ใช่แล้วมันเหมือน เป็นการ ส่งไม้ต่อให้ NT League ในชิ้นต่อไป ครับ เป็นการเปลี่ยนไม้ผลัดหมายถึงว่า เป็นการส่งต่อให้NT League ในรอบต่อไปเพื่อให้รู้ว่าในงานต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ที่มันอาจจะแตกต่างจาก ไซส์ A6 นะ อะไรแบบนี้ครับ ครับมันจะเป็นคิวปิดครับ คิวปิดที่เป็นอีกโลกหนึ่ง จะเป็น dark side ใช่ครับมันจะมีความเป็น ดูแล้วไม่ได้น่ารักนะ แบบ แบบว่าอารมณ์ดูแล้วมันดูแบบอารมณ์ dark ๆหน่อยเป็นโครงกระดูกครับ ประมาณนั้นชิ้นเนี้ยคือ มันคือคิวปิดในท่าทางที่ ถือระฆัง ซึ่งระฆังเนี่ย มันคือกิมมิกเลยนะ โดยทั่วไปมันจะถือธนูใช่ปะ ลูกศรยิงเพื่อให้ คนคนนั้นเกิดความรักหรือความปรารถนาของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งคิวปิดชิ้นเนี้ยผมมันคือการสั่นระฆังเพื่อที่ว่าเตือนสติคนคนนั้นว่าอย่าผิดพลาดนะหรืออะไรแบบนั้นน่ะ ใช่มันเป็นการเตือนว่า สัญญาณเตือนอะ ว่าแบบสั่นปุ๊บแบบเฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลยเว้ยซึ่งมันจะเกิดผลลบ แก่เขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคอยดึงสติคนคนนั้นเอาไว้อะ เออใช่แล้วก็คือ แล้วมันมีดวงตา third eye คือดวงตาที่3ซึ่งผมใส่เอาไว้เพื่อ ให้มันสื่อถึง ดวงตาเนี่ยมันคือดวงตาแห่งสติปัญญาหรือดวงตาแห่งสติอะ ซึ่งมันสามารถมองเห็นอะไรที่มันแบบ กว้างๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น ที่ผมหยอดเอาไว้ในนี้ ใช่นี่คือ ความหมายหลักๆคือมันคือเทพเจ้าแห่งสติแล้วกัน ไว้คอยเตือนคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ครับ
อันนี้มาเตือนใครหรือเปล่า
ผมเองนะครับ <laughs> ใช่ใช่มันก็แบบ ผมเขียนจากตัวผมเองก่อนไงแล้ว ส่งผ่านให้คนอื่นอีกทีหนึ่งครับเหมือนผมส่งผ่านไปให้คนที่สนใจอะครับอะไรเงี้ยจริงๆภาพเดิมเลยอ่ะ มันจะเห็นแบบเนื้อหนังดูนิ่มๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนั้นนะครับใช่แล้วก็ เห็นก้นเห็นอะไรแบบ feel อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ เราเลยรู้สึกว่าเลยแบบเอาส่วนผ้าอะไรแบบนั้นมาปกปิดมันเพื่อให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆแบบให้ภาพมันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะได้ทุกที่เลยครับซึ่งมันเป็นไซส์เล็กด้วยแล้ว figure มันก็อยู่ได้ทุกที่อยู่แล้ว มันจะเข้า Grab ได้หมดเลย ถ้าลูกค้าต้องการนะครับแบบ ลงแก๊ปหรืออยากจะซ่อนอยากจะอะไรได้หมดครับ ซึ่งมันมี ชายผ้าเล่นเล่นอยู่แล้ว ส่วนปีกหรืออะไรมันแบบ มันอุดได้หมดอ่ะ ใช่ครับปีกมันยืดได้หมดอ่ะ ชิ้นนี้ผมไม่ได้ คาดเลยว่ามันจะกี่ชั่วโมงอะ เหมือนชิ้นที่ผ่านมาผมทำเต็มที่อะ6-7 ชั่วโมงอะไรแบบ feel อะไรประมาณนั้นอะซึ่งเราเหมือนอยากทำให้งานมันเต็มที่แล้วก็ ให้มันส่งผลนะหมายถึงว่า ถ้าเราทำช้าแล้วงานมันออกมาดีอะ งานมันดียาวๆเลยเว้ย ตอนลอกหรือตอนอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบประทับใจกับมัน อืมครับผมคิดว่าเอาอยู่นะ ใช่ก็จริงๆก็ต่างคนต่างเนื้องานอยู่แล้วอะ แล้วก็ เราก็ชื่นชมกันอยู่แล้วแบบต่อให้งานเขาจะแบบเป็นสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เอางี้ดีกว่า พอมันเป็นงานสไตล์อะมันวัดกันยาก ใช่เราก็ต่างคนต่างชื่นชมกันดีกว่าแล้วก็ มาวัดกันตอนที่ทำงานเสร็จแล้ว ครับผม ก็ พักผ่อนเยอะๆน้อง แบบ พักมือบ้างก็ได้เขียนงานทั้งวี่ทั้งวันเลย เมื่อยบ้างเปล่าวะ <laughs> ก็ ยังไงผมก็ขอฝากงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับคือ มันจะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างแตกต่างจากชิ้นที่ผ่านมา3ชิ้นนะ ชิ้นนี้มันจะเป็นการ ส่งไม้ผลัดให้ในงานชิ้นต่อๆไปของผมครับ ก็ยังไงขอฝากงาน NT League ของผมแล้วก็ของเพื่อนๆผมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ